สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินมะขาม มะยม มะม่วงน้อย บักม่วงป่าบ้านเฮานะจ้าพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า เอาอันใดก่อนดีน้อ มะยม เปรี้ยวมากเลยจ้า ลองเบิ่งบักม่วงเนาะจ้าเนาะ บัดนี้บักม่วงจะเปรี้ยวบ่ บักม่วงก็เปรี้ยว เหลือบักขามจ้ะพี่น้อง บัดนี้ บักขาม เราต้องซิมทุกอย่าง บักขามก็บ่ปานใด บ่เปรี้ยวปานใดจ้ะพี่น้อง สู้บักม่วงบ่ได้เลยจ้ะ บักม่วง บักม่วง แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง มากินของเปรี้ยวนำกันนะจ้าเด้อ ตอนนี้หมอนวด ขอกินบักม่วงก่อน <laughs> กินบักม่วงแล้วก็ไปนวด
ม่วงปลามาใส่
เขาเจ้ามาฝาก แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง เอาสิเลย แซ่บจนลืมบ้านเลขที่นะจ้ะ จักบ้านเลขที่อีหยัง มาลอยลอย มากินนำกันก่อน กินแล้วค่อยนวด แซ่บมากเลยจ้ะ ลูกค้าก็รอไปก่อนเด้อจ้าเด้อ ให้หมอกินของเปรี้ยวก่อน แซ่บมากเลยจ้า ว้าว แซ่บแซ่บ แซ่บแท้เนาะบัดนี้ จวดจวด เอาแค่นี้ก่อนนะจ้าพี่น้องเนาะจ้าเนาะ มื้อหน้าค่อยกินนำกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตามนี่เด้อจ้า ยายญาหนองวัวชุม สวัสดีจ้า